พี่ครับ พี่ครับ มีคนอยู่ป่ะ มีคนอยู่ป่ะ รถอะไรอ่ะ โอ้โห มองไม่เห็นเลย โอเวอร์รันพี่ เดี๋ยวพี่ถอยก่อน มันมองไม่เห็น ไม่มีใครป่ะ
ลูกแกก็หาแม่นี่
ตัวเล็ก ตัวเล็ก ครับ เดี๋ยว ดับเครื่องไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ หนูดับแล้วอะพี่ ทำไงดีอะ ใช่ค่ะ พี่ หนูบิดแล้วแต่มันไม่ดับอะ พี่ มันไม่ดับ อ๋อ ดับแล้ว โอเค